ก็ในผลงานปีนี้นะครับ ผมเชื่อว่านักกีฬาเราเก็บตัวซ้อมมากกว่าเดิม แต่เดิมเนี่ยเราจะมีงบประมาณของราชการเก็บตัวแค่หนึ่งเดือนแต่ในปีนี้ท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณท่านปลัดวิทยาบุญยพัชริน ทีมงานของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมีนักกีฬาของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันด้วยท่านก็ให้ความช่วยเหลือดูแลเราซ้อมสองเดือนจึงทำให้ทีมเราสมบูรณ์ก็ขอบคุณท่านนายกบุญชูขอบคุณท่านปลัดวิทยาด้วยนะครับที่ทำให้ทีมเราประสบความสำเร็จในปีนี้ได้เราเอาแชมป์ในประเภททีมชุดกลับมาได้ครับ